ก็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 อายอะมีแต่คนมองไอ้สวยแล้วกู ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับว่ะหนึ่งสองฮัลโหล สวัสดีค่ะ Beefear นะคะ วันนี้นะคะบีจะออกไปข้างนอกบ้างนะคะทุกคน เนื่องจากว่าบีถ่ายแต่ในห้อง กลัวน้องๆจะเบื่อ กลัวน้องๆจะแบบ เอ๊ะทำไมมึงไม่ออกไปข้างนอกบ้างเลย เหตุผลที่บีไม่ยอมออกไปข้างนอกนะคะ ก็คืออืมอืมขี้เกียจค่ะทุกคน คือแดดมันร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็ก็ก็วันนี้จะออกไปข้างนอกบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้บีรู้สึกหิวข้าวค่ะ อ่าแล้วก็อ่าเนื่องจากเศรษฐกิจบ้านเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะอืมอืมนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือแบบเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะ ก็คือคลิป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 ใช้เงิน ห้าสิบ บาทใน หนึ่ง วันนะคะ ก็คือจะเอาชีวิตรอดในเงิน ห้าสิบ บาท ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ข้าวสมัยนี้ก็ สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรอย่างนี้แล้วเนาะ ก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าว่ามันจะรอดไหมนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เราออกไปซื้อของกันเลยดีกว่าเนาะบีขอออกไปครั้งเดียวเลย แล้วก็ซื้อของมาครบเลยสำหรับทุกมื้ออยู่ได้ยันเย็นอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ เพราะว่ามันร้อนอะทุกคนประเทศไทยคือร้อนมากบีไม่อยากออกไปหลายรอบนะคะ ก็ก็ขอออกไปรอบเดียวเลยละกันเนาะที่บีจะไปซื้อนะคะ ก็จะมีในเซเว่นเนาะแล้วก็ตลาดด้วย โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
A few inches later.
โอเคค่ะทุกคน โอ้ยมันสั่นนะตอนนี้เราถึงตลาดแล้วนะคะ ก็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 อายอะมีแต่คนมองไอ้ค่ะก็โอ้ยทุกคนอายว่ะอายอายอะสวยแล้วกูเฮ้ยกล้องมันก็จะสั่นๆนิดนึงนะ ทุกคนอายมากเลยอะคนมองอะถ้าจะถือแค่นี้ทำไมเราแบบไม่เอา คือกล้องมันสั่นปะคือเดินอย่างเงี้ยมันก็เลยสั่น มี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 ผักชะอมไหมคะ ขายยังไงอะคะ ขายยังไงกำเล็กสิบบาท โอเคค่ะ เอากำเล็กกำหนึ่งขนมจีนมีไหมคะ ต้องร้านนู้นใช่ไหมคะ โอเค เอาอันนี้อันเดียวค่ะ ทุกคนห้าสิบบาทมันจะอยู่ได้จริงเหรอวะวันหนึ่งอะเดี๋ยวขอพับตรงนี้ก่อนนะ รู้สึกว่ามันยาวไปมันถือลำบาก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะโอ๊ยได้ไปแล้วทุกคน คือบีกลัวกบ มันจะมีกบไหมวะ ขนมจีนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนของโลก บีกลัวกบให้ทุกคนบีกลัว เออขนมจีนนี่ไง เอาขนมจีนขายยังไงคะ อันหนึ่งค่ะ ค่ะโอ้ทุกคนคือบีไม่ชอบมาตลาดเพราะบีกลัวกบ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทุกคนเงิน ห้าสิบ บาทนี่มันหายไปเร็วมากเลยนะโคตรเร็วเลยอะคือแบบบีเดินมาแบบเดียวใช่ปะเหลือยี่สิบห้าบาท จะรอดปะวะอืมแสงเต็มหน้าเลย ตอนนี้บีได้ขนมจีนนะคะ แล้วก็ชะอมอันเล็กอันเล็กทั้งคู่เลย ก็จะไปทำเมนูอะปลาร้าอะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นของอีสานอะคือมีนเคยสอนบีทำไว้แล้วบีก็เออชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเดี๋ยววันนี้ไปทำละกันโอเคเดี๋ยวไปเซเว่นเซเว่นดีไหมอ่ะหรือไปโลตัสเดียวไปโลตัสดีกว่าเพราะว่าเซเว่นมีประวัติศาสตร์นะคะ ทุกคนคือคนแบบมองอ่ะ อายอ่ะเอาข้าวถุงหนึ่งค่ะอะไรนะคะ ข้าวหอมค่ะ ลืมซื้อข้าวซื้อแล้ว ตกใจหมดเลยเท่าไหร่คะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เหลือตังค์อยู่ <laughs> ตอนนี้เราก็เหลือตังค์อยู่ยี่สิบบาทนะคะที่เราใช้ได้เฮ้ยทุกคนมันจะรอดปะเอาจริงๆคือห้าสิบบาทมันจะอยู่ได้เหรอวะ อะไรกูมาทำคลิปกูช่วยดูเศรษฐกิจบ้านเมืองไทยตอนนี้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปในโลตัสดีกว่าเนาะก็โลตัสเล็กนะคะก็จะไปซื้ออะไรเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันนะคะก็เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวขอเดินก่อนโอเคค่ะไปเจอกันที่โลตัสนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะด้วยงบ ยี่สิบบาทก็จะซื้อ ปลากระป๋องซื้อปลากระป๋องนะคะ ปลากระอันนี้มันไม่ใช่นี่ปลากระป๋องมันก็จะ อันไหนดีอะปกติบีกินสามแม่ครัวแต่ว่าวันนี้เราจะซื้อเป็นปลากระป๋องตามงกุฎละกันอ่ะ <laughs> ของเต็มมือเลย โอเค ค่ะก็ตอนนี้จะซื้อเป็นปลากระป๋องเป็นตัวนี้นะคะก็ตัวนี้มันถูกสุดแล้วนะคะแต่ไม่รวมปุ้มปุ้ยนะปุ้มปุ้ยสิบสามบาทแต่ก็บาทเดียวไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันน่าจะอร่อยกว่าก็เลยซื้อเป็นอันนี้มานะคะก็ตอนนี้ก็ของเต็มมือเลยเดี๋ยวไปคิดตังค์แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันที่บ้านแล้วกันเนาะว่าราคาของอะไรเท่าไหร่บ้างแล้วก็อันไหนเอามาทำกับอะไรเนาะก็จะไปอธิบายแล้วก็สรุปให้ฟังที่บ้านนะคะก็เดี๋ยวขอไปคิดตังค์ก่อนเนาะตอนนี้ก็เหลือตังค์ยี่สิบบาทแล้วก็อันเนี้ยสิบสี่บาทพอค่ะทุกคน ไปเจอกันที่บ้านนะคะ
Eighty thousand impressions later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะของที่ได้มานะคะก็นี่เดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะของที่เราซื้อมาอย่างแรกเลยเนาะที่เราเดินเข้าตลาดไปก็จะเป็น <laughs> นี่ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นชาอมนะคะอันนี้กำละสิบบาททุกคนก็ก็กำเล็กค่ะกำเล็กกำละสิบบาทมันเล็กมากเลยนะนี่มันกระจายแล้วนะเทียบกับมือบีอะเพราะก็นั่นแหละค่ะก็เศรษฐกิจแบบนี้นะคะทุกคนแต่คือบีไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพงนะเพราะว่าปกติบีไม่ได้เป็นคนที่เข้าตลาดอะบีไม่ใช่เป็นคนแบบซื้อของเองหรืออะไรเองอะไรอย่างเงี้ยบีซื้อเป็นของใช้เองมากกว่าค่ะแต่ว่าของกินน่ะบีไม่ค่อยทำบีจะซื้อเป็นสำเร็จรูปแล้วหรือไม่ก็อ้ออ้ออ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนโอ๊ยมันหนาวมันทิ่มมาก ก็นั่นแหละค่ะก็คือส่วนมากอ่ะแม่บีอ่ะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวทุกคนก็จะเป็นคุณแม่บีนะคะที่ซื้อมาทำกับข้าวนะคะก็ก็ก็ฟรีค่ะก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรบีก็เลยไม่ได้รู้เรื่องว่ามันราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าบีถ้าแม่ไม่อยู่แล้วบีออกไปซื้อเองบีจะซื้อเป็นแบบอาหารสำเร็จรูปค่ะไม่ไปร้านอาหารตามสั่งก็ไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ประมาณนั้นค่ะก็จะไม่ได้ซื้อของแบบมาทำกินเองแบบนี้เนาะก็มีแบบส่วนน้อยมากๆค่ะที่ที่จะซื้อของมาทำกินเองเพราะว่าบีทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ <laughs> บีทำกับข้าวไม่เป็นค่ะเออก็ก็ได้แหละค่ะก็คือทำกับข้าวไม่เป็นไม่มีความเป็นกุลสตรีซะเลยเออนั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าข้าวของมาราคาเท่าไหร่กันบ้างอะไรเงี้ยพอได้ไปซื้อก็รู้สึกว่าราคามันก็ก็ก็แพงนะคะเออก็แพงอ่ะเรามาแนะนำกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีของอะไรบ้างนะคะก็แนะนำชะอมไปแล้วเนาะแล้วก็ขนมจีนค่ะ ขนมจีนอันนี้ราคาสิบห้าบาทค่ะเป็นอันเล็กเขาเรียกเป็นอะไรอะกระจับเป็นเข่งเป็นอะไรอะเออนั่นแหละอันเล็กอะมันเป็นอันเล็กแล้วก็อย่างที่สามจะเป็นข้าวเปล่าค่ะ ถุงละห้าบาทนะคะได้เยอะมากเลยนะร้านเนี้ยบีรู้สึกว่าบีเคยซื้อตั้งแต่บีเด็กๆแล้วนะตั้งแต่บีแบบสิบสาม สิบสี่แต่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือบีซื้อเคยซื้อตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ไม่ได้ขายแพงขึ้นเลยนะทั้งๆที่อันเนี้ยเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะคะเพราะว่าบีเป็นคนที่กินข้าวนิ่มบีไม่กินข้าวแข็งนะคะแล้วก็ของอย่างสุดท้ายของเรานะคะก็คือนี่ค่ะปลากระป๋องนะคะ เอออันนี้เป็นปลาไอ เป็นปลากระป๋องตามงกุฎค่ะทุกคนก็มันราคาถูกสุดเลยก็คือสิบสี่บาทไม่รวมปุ้มปุ้ยนะคือรูปลักษณ์ภายนอกก็คือแพ็กเกจนั่นแหละมันจะแบบคล้ายๆกันหมดเลยเว้ยปลากระป๋องอะแต่ว่าปุ้มปุ้ยอะมันต่างออกไปบีก็เลยไม่กล้ากินนะคะแล้วก็อันเนี้ยไม่ได้สปอนเซอร์นะคะไม่มีสปอนเซอร์เนาะก็งบประหยัดเฉยๆค่ะของทั้งหมดรวมกันนะคะก็อยู่ที่ราคาสี่สิบหกบาทค่ะทุกคนก็เหลือตังค์อีกหกบาทแล้วเหลือตังค์อีกหกบาทนี่ค่ะเหลือตังค์อีกหกบาทนะคะหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าของที่บีซื้อมาเอาไปกินกับอะไรแล้วก็จะทำอะไรกินแล้วมันจะกินได้ไหมหรืออะไรหรือยังไงเนาะก็เดี๋ยวบีจะอธิบายให้ฟังตรงนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวขออธิบายเร็วนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้แบบเป็นการเสียเวลานะคะก็อ่ะเริ่มจากมื้อแรกนะคะบีก็จะเอาปลากระป๋องมากินคู่กับข้าวนะคะก็คลุกกันได้เลยก็คือคลุกข้าวกินได้เลยหรือว่าจะเอาปลากระป๋องไปยำแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวกินก็ได้ค่ะน่าจะอร่อยกว่าด้วยนะคะเพราะว่าบีเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินยำปลากระป๋องมากกว่ากินปลากระป๋องเฉยๆนะคะเมนูที่สองนะคะขนมจีนบีจะเอาไปกินคู่กับชะอมค่ะก็ขนมจีนอันนี้บีจะไปทำเป็นซั่วขนมจีนนะคะทุกคนซั่วขนมจีนคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงทำยังไงใช่ไห มันจะเป็นอาหารของภาคอีสานนะคะ มีนะมาสอนบีทำว่ามันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันอร่อยแล้วมันก็กินได้แล้วมันก็ประหยัดด้วยแล้วมันก็ไม่อ้วนด้วยค่ะทุกคนมันก็อร่อยจริงๆอะแต่ว่าบีจะไม่ขอคิดในส่วนของเครื่องปรุงเนาะเพราะว่าเครื่องปรุงมันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่บ้านหลายๆคนน่าจะมีถ้าเราคิดราคาเครื่องปรุงไปด้วยมันน่าจะแบบหลักร้อยอะอ่ะเครื่องปรุงสำหรับการทำซั่วขนมจีนค่ะก็จะมีปลาร้านะคะแล้วก็รสดีเอ้ยไม่ใช่เอามาหนึ่งสามก็จะมีปลาร้าค่ะชูรสมะนาวกระเทียมพริกพริกสดนะคะเอาทุกอย่างใส่รวมกันแล้วก็คลุกให้มันเป็นน้ำนะคะแล้วก็เอาขนมจีนใส่ลงไปส่วนชะอมก็ก็พอเอาขนมจีนใส่ลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาชะอมใส่ลงไปค่ะทุกคนเพราะว่าตัวขนมจีนอ่ะมันกินคู่กับชะอมอ่ะมันอร่อยทุกคนก็อันเนี้ยจะกินเป็นมื้อเย็นเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรสจัดอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเกิดกินเป็นมื้อแรกอ่ะมันจะปวดท้องเพราะว่าตอนนี้บีไม่ได้กินข้าวเลยค่ะก็เดี๋ยวขอเอาวางก่อนนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะบีขอไม่ได้กินให้ดูแล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูด้วยเนาะอธิบายให้ฟังเฉยๆแล้วกันเนาะว่ามันทำยังไงราคาเท่าไหร่ซื้อยังไงอะไรยังไงเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้กินให้ดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นบีทำให้ดูหรือว่ากินให้ดูก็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 กดไลค์ไปเยอะๆนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดไลค์เยอะบีก็จะมาทำให้ดูแล้วก็จะมากินให้ดูด้วยค่ะวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้บีด้วยนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> บาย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  เอ้ยเราลืมบอกราคาเอาใหม่ก่อนนะคะก็ก็เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยหนึ่งสามก็เข้ามากินทีเดียว มีคนอัพเอาใหม่หนึ่งสามเราจะซื้อเป็นโอ๊ยเสียง